สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสัปดาห์นี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เราไปดูกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้นะคะ เรารักประเทศไทยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ เรามาร้องเพลงนะคะ เรามาร้องเพลงไตรรงค์ธงไทยกันก่อนนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปร้องพร้อมกันเลยค่ะ
ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาจึงเรียกว่าธงไตรรงค์ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
จบแล้วนะคะสำหรับเพลงไตรรงค์ธงไทยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ ต่อไปเลยนะคะ เรามาเรียนรู้นะคะ ธงชาติไทยของเรานะคะ เด็กๆคะธงชาติไทยของเรามีกี่สีคะ มี3สีนะคะ3สี5แถบนะคะ สีแรกเลยนะคะเด็กๆก็คือสีแดงนะคะ สีแดงก็หมายถึงชาตินะคะ ชาติไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปสีขาวนะคะ สีขาวหมายถึงศาสนา ศาสนาบ้านเราก็คือศาสนาพุทธนะคะเด็กๆ ต่อไป ตรงกลางเลยนะคะ แถบตรงกลางนะคะ แถบใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ก็คือสีน้ำเงินใช่ไหมคะ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ หรือว่าพระราชานั่นเองนะคะเด็กๆธงชาติไทยของเรานะคะ มี3สี5แถบนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามาดูชุดประจำชาติไทยของเรานะคะ ชุดประจำชาติไทยของเราหรือว่าชุดไทยหรือว่าชุดราชนิยมนะคะ ผู้ชายนะคะใส่เสื้อแขนยาวนะคะ มีกระดุมบ่าตรงกลางนะคะแล้วก็ใส่โจงกระเบนนะคะผู้หญิงก็ใส่ ผ้าสบายนะคะแล้วก็ผ้าถุงนะคะนี่คือชุดไทยนะคะ ชุดประจำชาติไทยของเรา ต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับ คำทักทายนะคะ คำทักทายผู้ชายทักทายว่ายังไงคะผู้หญิงทักทายว่ายังไง ผู้ชายก็ทักทายว่า สวัสดีครับ ผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนนะคะก็ทักทาย ผู้ใหญ่เหมือนกันผู้ชายก็สวัสดีครับผู้หญิงก็สวัสดีค่ะใช่ไหมคะ ต่อไป อาหารไทยนะคะอาหารไทยของเรานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาหารไทยของเราที่ เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติมีอะไรบ้าง เราไปดูอย่างที่หนึ่งเลยก็คือ ตัวอะไรคะเด็กๆกุ้งใช่ไหมคะเขาเรียกว่าต้มยำกุ้ง ต่อไป นี่เลยเป็นเส้นเป็นเส้นนะคะ สีสันสวยงามเขาเรียกว่า อะไรคะส้มตำใช่ไหมคะ อาหารต่อไปค่ะนี่ก็เป็นเส้นเหมือนกันนี่ก็มีกุ้งด้วยเขาเรียกว่าผัดไทยนะคะใส่กุ้งด้วยนะคะนี่คือ คุณครูยกตัวอย่างมา3อย่าง3จานนี้นะคะที่เป็นที่นิยมนะคะของ ชาวต่างชาตินะคะ ถ้ามาเมืองไทยเขาก็ชอบสั่ง3อย่างนี้เลยนะคะ มันเป็นที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยเลยนะคะ3อย่างนี้ก็มีต้มยำกุ้ง ส้มตำแล้วก็ผัดไทยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดู คำถามท้ายบทของเรานะคะ คำถามท้ายบทมีอะไร ที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะก็ ให้เด็กๆนะคะ บอกสีของธงชาติไทยของเรามี กี่สีนะคะแล้วก็ มีสีอะไรบ้างนะคะให้เด็กๆตอบให้ถูกนะคะเมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วนะคะว่ามีกี่สีนะคะแล้วก็มีสีอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะจบคลิปแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆนะคะทำใบงานการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ แล้วก็ส่งคลิปนะคะ กลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ